ไขข้อข้องใจคลิปที่หนึ่ง เราจะมาขยับไฟ ไปข้างหน้าคือทวนเข็มนาฬิกา มาดูว่า รถ จะขี่ถอยหลังหรือเปล่า เดี๋ยวเอาจานไฟออกก่อน ตอนนี้ตำแหน่งไฟอยู่ตรงกลาง ก็ไม่กลางมากเท่าไหร่ มีตำแหน่งประมาณนี้ เดี๋ยว เราจะขยับไปข้างหน้า ไปอย่างนี้ เราจะขยับสุดเลยนะ นี่ มาทางนี้ เอาทางนี้ก่อน อ่ะ สุดแล้ว ไปไหนไม่ได้แล้ว ล็อกคืน แล้วเดี๋ยวจะลองสตาร์ทกัน มาสตาร์ทดู ว่า มันจะถอยหลังไหม แล้วคันสตาร์ท ถ้าหันไปทางเนี้ย โซ่สตาร์ทของ อาร์ ซี จะขาดอย่างเขาว่าจริงไหม ก็ไม่ขาดนะ เอายัง ก็ไม่ถอยหลังนะ <laughs> ตรงนี้ไม่ถอยหลังนะ แต่ความรู้สึกคือ รถไม่ค่อยมีกำลังเท่าไหร่ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะขยับไฟไปอีกทางหนึ่งก็คือตามเข็มนาฬิกา แล้วมาดูว่า รถ จะถอยหลังไหม แล้วโซ่สตาร์ทของ อาร์ ซี มันจะโดนตีกลับจนขาดจริงไหม มาดูกันคลิปหน้า